นี่มันตรง
<laughs> ปลาผสม อือหือ โอ้ ไข่ ปลานิล
ปลานิ่มหนึ่ง ไข่โลสอง
ไข่ <laughs> นี่ไงล่ะ
ปลาหมึก สี่
อืมจับ
กระดูกข้อ
อืม
กระดูกยังไง
อืมอะไรเทก๋วยเตี๋ยว เส้นกำลังจะมามื้ออื่น
โครงไก่แถมมั้งอันนี้แถมมั้ง
ไก่เออสุดยอดอืมข้อจ้ะ
นี่โครงไก่อ้วนกระดูก
โอ้ กระดูก
อันนี้ เนื้อวัว เนื้อบดหนึ่ง
อันนี้คือ
เนื้อเศษสอง
อืม ดีมาก
อันนี้อัน
ทำสั้น
นี้ก่อนเขาเอ่ยนี่ก็ เสียร้องไห้
เออคัก
เสียร้องไห้สอง
อืม
โครงไข่หนึ่ง
เครื่องไก่หนึ่ง
ขี้ริ้วดำหนึ่ง
อืม กุ้งกุ้งหนึ่ง
กุ้งหนึ่ง
ครบปะ
อันนี้ทำบุญเดีย
ตลาดครบอาจารย์ ก็ยังมีอีก
เออครบแล้วเดี๋ยวสู้ไป เอ้ย
เจ้าเดียวกัน
สองแสน เออสองแสนบาท
อืม เออ
โอ้ปลามันยังอยู่ปลาจะเลยเหรอ เอ้ยเอาเงินเอาปลาผสมละ เอ้ย
โอ้ปู
ปูซี
อืมคักบ่
ปูซี
อืม
เนื้อหมึกหนึ่ง เนื้อหมึกสอง
สอง อืม สาม
อันนี้ปีกหมึก
อืม
หนึ่ง
อันนี้หนวด
อันนี้หนวดหมึก
อืม
หนึ่ง
อือหือไก่
สะโพกไก่สาม สี่ห้า สะโพกไก่สาม คอไก่สาม
อืม โอเค ครบ
เดี๋ยวเด็ก
เอายังมีอีก
สองแสนหลายๆเยอะ
อืม ไป กินลงไป
เออมันเป็นบุญได้นะ
ปานนี้ละ
เสียจอดเสียจอดทุ่มมัดโตเลย
อืมอืม
อันนี้ก็ติดพอดีเลย
โอ้
แด่
อืม
แซลมอน
เลมอนครบ
โอเค
ครบ อืม
หวานเจี๊ยบ